ยังคงเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงสุขภาพและความงามที่ครองใจผู้บริโภคทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศมาโดยตลอดนะคะจนมียอดการจัดจำหน่ายสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องสำหรับผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ Powershot โดยบริษัท Powershot จำกัดของผู้ประกาศข่าวแล้วก็พิธีกรชื่อดังนะคะอย่างคุณกาละแมที่ล่าสุดขอตอกย้ำความเป็นหนึ่งของธุรกิจผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคว้า 2 รางวัลใหญ่แห่งปีจากสภาเครือข่ายสถาบันส่งเสริมพัฒนาธุรกิจและเศรษฐกิจแห่งประเทศไทยที่ร่วมกับสภาประชาสังคมแห่งประเทศไทยจัดขึ้นนะคะกับรางวัลความสำเร็จมาตรฐานธุรกิจนะคะ Best Product of the Year 2022 และรางวัลองค์กรธุรกิจที่มีผลงานยอดเยี่ยมนะคะสุดยอดธุรกิจและผลิตภัณฑ์แห่งปี ICONBRANDASEAN2022 ไปเมื่อวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมาณโรงแรมอมรีนอกจากนั้นนะคะทางคุณกาละแมยังได้เปิดเผยถึงแผนการตลาดแล้วก็การเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนล่าสุดของแบรนด์ให้ได้ทราบกันอีกด้วยล่ะค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะเราได้รับ 2 รางวัลนะคะก็คือ Product of the Year นะคะกับIcon Product นะคะ of Asian นะคะก็ถือว่าเราก็ดีใจมากนะคะเพราะว่าเราก็ทำงานหนักมาโดยตลอดนะคะรวมทั้งทีมงานทุกๆคนด้วยก็ดีใจที่ได้รับผลตอบรับนะคะแล้วก็ได้รับการคัดเลือกให้เป็น Product of the Year นะคะเราก็ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ทุกเดือนนะคะถ้าทุกเดือนแล้วก็เพิ่มช่องทางในการขายนะคะตอนนี้นอกจากขายออนไลน์ทาง Line @Hipowershot แล้วเนี่ยเรายังขายตามอย่างเช่นว่า Tops Makro Lotus Jiffy Eve and Boy โหอีกหลายที่เลยค่ะ Beautrium Konvy โอ้หลากหลายเลยค่ะวัตสันอะไรต่างๆนะคะ Shopee Lazada ก็ทำให้คนเนี่ยได้สามารถที่จะซื้อผลิตภัณฑ์กับเราได้ง่ายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะใกล้ๆนี้นะคะเราก็จะพัฒนาจากรูปแบบผงนะคะให้เป็นรูปแบบน้ำคือก็จะทำให้ผู้บริโภคแล้วก็ลูกค้าเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้นก็ไปร้านสะดวกซื้อเลยค่ะบางคนแบบว่าไม่มีเวลาเขย่าไม่มีเวลาพกไม่ได้พกน้ำไม่มีแก้วไม่มีขวดคุณก็ไปร้านสะดวกซื้อแล้วก็หยิบเปิดเจี๊ยบๆเย็นๆกินได้เลยค่ะอร่อยชื่นใจเราก็ได้รับความกรุณาจากหลากหลายท่านนะคะที่ให้มาเป็นพรีเซนเตอร์ Powershot นะคะคนล่าสุดนะคะที่เราได้เล็งแล้วก็เซ็นสัญญาไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เริ่มงานกันแล้วก็คือคุณแจ็คแฟนฉันเองนะคะก็คือจริงๆแล้วก็กับแจ็คก็สนิทกันมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแจ็คก็กิน Powershot อยู่แล้วบางตอนไหนเนี่ยอย่างสมมติว่าอ้าวพี่ผมจะลดความอ้วนจริงจังแล้วนะเขาจะมาอย่างเงี้ยจริงจังแล้วนะจริงจังเอาส่งไป พี่อันนี้กินดีไหมเอ้ยพี่ตอนนี้ผมเป็นอย่างนี้อย่างนี้กินตัวไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาอะก็คือในภาพลักษณ์เนี่ยแจ็คก็เป็นคน friendly เข้าถึงง่าย แล้วก็เป็นบุคคลที่ใครๆก็แบบรู้จักแล้วก็ mass ที่สำคัญคือเขาเข้าได้กับทุกคนจริงๆ ใครๆก็รักเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยให้เป็นตัวแทนของผลิตภัณฑ์ของ Powershot นะคะในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะที่เข้าถึงคนได้ง่ายอย่างเช่นว่าอย่างที่บอกก็คือ ready to drink ก็คือพร้อมที่จะรับประทาน ก็ถ้าสมมติว่าเดี๋ยวคงจะได้มีมิวสิกวิดีโอนะคะที่ทำให้แจ็คโดยเฉพาะเลยทีเดียวนะคะ รวมทั้งหนังโฆษณาด้วยค่ะ ใช่ค่ะ เราเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายให้ใกล้มากขึ้น หลายท่านเนี่ยอาจจะแบบไม่สะดวกออนไลน์ หรือว่าบางทีท่านหลายท่านลืมที่จะพกออกมาจากบ้าน แต่อุ้ยตอนนี้ฉันเริ่มเบลอๆแล้วโอเค ฉันอยากจะมีผลิตภัณฑ์อะไรที่ทำให้ฉันตื่นได้เลยอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยหรือว่าตอนนี้มาเจอผู้คนเยอะเอ้ยฉันอยากจะแบบมีภูมิคุ้มกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถอ่ะแวะเข้าวัตสันได้เลยเอาเจอที่แมคโครอ่ะได้เลย บางคนแบบว่าหลาย ๆ คนชอบไปแมคโครไปซื้อของแบบยกลังอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ หรือบางทีเดินทางไปต่างจังหวัด เอ้ยแวะปั๊มเจอจิฟฟี่อ่ะก็ซื้อได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กราบขอบพระคุณนะคะ คุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ให้การอุดหนุนมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือแนะนำแล้วบอกต่อนะคะ อันนี้คือกินดีแล้วบอกต่อนะคะ แล้วก็ที่สำคัญซื้อบางคนเนี่ยบอกให้เพื่อนร่วมงานเนี่ยก็คือซื้อไปฝากเพื่อนร่วมงานก่อน บางคนถามว่าเฮ้ยนี่เป็นตัวแทนขายหรือเปล่า คือเรายังไม่ได้มีเปิดรับตัวแทนแต่ส่วนใหญ่คือลูกค้าเราอะน่ารักมากนะคะ คือบอกต่อ หรือไม่ก็ซื้อไปหาให้คุณพ่อคุณแม่ในช่วงสงกรานต์ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา ก็กล่าวขอบพระคุณมากที่สนับสนุน Powershot นะคะ สัญญาว่าจะทำผลิตภัณฑ์ดีๆ แบบนี้นะคะ ต่อไปยิ่งไปขึ้นไปอีกเรื่อยๆสุดใครอยากได้ผลิตภัณฑ์แบบไหนก็สามารถบอกมาได้อยู่ได้เสมอ ไม่ว่าจะช่องทางทุกช่องทางในโซเชียลมีเดียนะคะ เพราะส่วนใหญ่ผลิตภัณฑ์ Powershot เนี่ยจะพัฒนาจากสิ่งที่ลูกค้า request ร้องขอมา เอ้ยทำตัวนี้ให้หน่อย แก้เรื่องนี้ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าเราก็รับรองด้วยผลการวิจัยจากสถาบัน CellDx นะคะ ซึ่งเป็นสถาบันที่อยู่ภายใต้ศิริราชเนี่ยในหลาย ๆ ตัวที่เราได้ผ่านการทดลองนะคะกับเซลล์จริง ๆ ของมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นก็เลยทำให้เป็นการการันตี หรือว่าทำให้ลูกค้าผู้บริโภคมีความมั่นใจในการรับประทาน Powershot มากขึ้นค่ะ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถหาซื้อผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ Powershot ได้แล้ววันนี้นะคะ ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ หรือจะดูรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เว็บไซต์รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Hipowershot ได้เลยนะคะ